ครับก็วันนี้วันเกิดของพี่ฮั่นนะครับพี่ชายผมเองนะครับก็ขอให้พี่ฮั่นมีความสุขมากๆครับขอให้ตลอดปีนี้นะครับขอให้กินแรงขอให้ได้กินแรงนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับดูแลปกปักรักษาพี่ฮั่นให้พี่ฮั่นมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ จากนั้นนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอให้ พี่ฮั่นนะครับพี่ชายของผมโอ้โหเร็วมากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบเนี่ยเราเพิ่งไปกินเนื้อย่างเลยนะไปฉลองเดอะสตาร์วันเกิดพี่นะฮะปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงแล้วนะครับมันทำให้พี่คิดได้แล้วนะครับว่าเวลาไม่คอยใครนะครับให้พี่เดินไปข้างหน้าครับพี่แล้ววันที่แก่ขึ้นเรื่อยๆ รีบทำนะครับพี่โอเคครับก็ยังไงขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงผมก็จะเป็นน้องชายพี่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจะคอยเกาะพี่กินไปเรื่อยๆ แล้วที่เนี่ยเป็นการครับปีนี้ก็คงไม่ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับในวันเกิดในครั้งนี้แต่ก็มีทุกคนอยู่ด้วยนะครับก็ยังไงผมเชื่อว่ามีความสุขแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลพี่ฮั่นให้ดีด้วยกันนะครับก็ขอฝากพี่ชายของผมนี้ด้วยนะครับทำให้เขามีความสุขมากที่สุดแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาก็มีความสุขแน่นอนทุกคนครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับอยากจะบอกว่าผมรักพี่ครับผม